สวัสดีครับ พบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผม วันนี้ผมก็จะไปวิ่ง stage event ให้ดูนะครับ หรือว่า stage วิ่งนั่นเอง ตอนนี้เหลืออยู่ เจ็ด วัน เข้าไปดูเลยณตอนนี้นะครับ ผมวิ่งไปแล้วสองล้านสองแสนคะแนน อยู่ลำดับที่ เจ็ดพันแปดร้อย ประมาณนี้นะ น้องๆถามกันเข้ามาว่าผมเนี่ยเป็นผู้เล่นสายฟรี มีวิธีบริหารขนนกยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับ ขนนกประจำวันเนี่ย เราต้องเคลียร์ภารกิจตรงนี้นะครับ ภารกิจรายวันเราต้องเคลียร์ทั้งหมดเลยนะครับ อ่า เกลี้ยงเลยนะครับ แล้วด่านที่เล่นเนี่ย stage พิเศษจุดไหนบ้าง อ่ะ ตามเข้ามาดูนะครับ ดาวเคราะห์โคลัมโบเก็บหมด ด่านธาตุเก็บหมดนะครับ กะโหลกหินอมตะ สี่ห้าหก แค่นี้ครับ จากนั้น move ไป stage หลักครับ stage หลัก เล็งด่าน hard เลย ด่าน hard ผมจะเล่น หก จุดนะครับ วันละ หก จุด หก จุดเล่นบนสุดเลย อี เอ็กซ์ พี เยอะ ได้ลูกแก้วด้วย อ่า ใส่ทีม พี ร้อยผสมผสานเข้ามาครับผม อี เอ็กซ์ พี เยอะแน่นอนนะครับ ด่าน hard วันละ หก จุด อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ จากนั้น ขนนกทั้งหมดมาลง stage วิ่งครับ ลง stage วิ่งเลย แล้วขนนกไม่พอ ถ้าสมมุติเราเราวิ่งแล้วเนี่ย ขนนกไม่พอ ไป ตัวช่วยครับผม ห้องทดลองลับ ตรงนี้ครับ กระดานห้องทดลองลับที่เป็นเพชรนะครับ มันจะใช้เพชรตรงนี้ครับ นี่ฮะ เพชรผมก็มีค่อนข้างเยอะนะ เพชรตรงนี้ได้จากการที่เราตี guild war guild raid stage วิ่ง พี วี พี อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะเยอะไปเองนะครับ ตอนนี้ก็เกือบเจ็ดล้านนะ ผมก็จะปั่นตรงนี้แหละ หาขนเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะเอาขนตรงนี้ไปวิ่งช่วยนะครับผม เพราะว่าการที่เราวิ่งไปได้ไกลๆเนี่ย ตอนที่เป็นช่วงโคลัมโบมานะครับ มันจะทำการเก็บตัว พี ร้อยได้นะครับ ตัวแจกฟรีโคลัมโบอ่ะ วิ่งได้ไกลมันก็จะวิ่งเก็บได้เยอะนั่นเองนะครับ จะทำ พี ร้อยได้ง่าย โดยประมาณเนี้ยครับผม ก็จะมาปั่นขนเพิ่มนะครับ อ่า ขอเวลาดูดขนแป๊บนึงนะครับ ยี่สิบ ต่อไป หกแปดมา โอ้โห ได้กบก่อนครับ เหมากระดานไปเลย โอเค กดฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับ ลุยต่อขนนก ยาวไปยาวไป เอาขนขอดูดขนนกแป๊บนึง ขอดูดขนนกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวค่อยไปวิ่งกัน วิ่งทีก็ใช้อัตราทวีคูณสิบเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับที่เพชรกิลข้างล่างผมเยอะอย่างนี้นะเกือบเจ็ดล้านอย่างเงี้ยผมเล่น guild war guild raid นะครับอยู่เป็นประจำนะ พี วี พี แล้วก็ stage วิ่งนะครับผม เล่นบ่อยๆเล่นบ่อยๆเดี๋ยวเพชรเดี๋ยวเพชรตรงเนี้ยมันจะเยอะเองนะครับ อืมเจ็ดสิบขนเอาให้หมดไปเลย อ่าสี่สิบเก้าเล็งสี่เก้าไว้ครับโอเค ได้สี่เก้าแล้วไอ้ตัวนี้ไม่ต้องเอา ข้ามไปเลย ตรงนี้ผมก็จะเล็งแค่กบนะครับ เพชรตรงนี้ก็จะเล็งแค่กบ พอ <laughs> โอเคไปดูขนนกหน้าจอกัน นะตอนนี้ขนนกมีหกร้อยสามสิบเอ็ด ไปวิ่งด้วยอัตราทวีคูณสิบนะครับ เวลาวิ่งเนี่ย เอาตัวภาพผมลงก่อนอ่ะ เวลาวิ่งนะครับผมก็จะใช้ทีมที่มีธาตุน้ำนะครับซะส่วนใหญ่นะ ธาตุน้ำ แล้วก็จะมีตัวฟรีตัวแจกฟรีโคลัมโบเนี่ยอยู่สองตัวนะครับแล้วก็มีธาตุแสง ธาตุแสงนูบิสธาตุมืดโยมินะครับผม ใส่เกียร์ยังไงอ่ะเข้าไปดูกันนะครับ อ่า ดูประมาณนี้นะครับส่วนมากจะใส่เกียร์วิ่งนะครับ เกียร์วิ่ง ใส่เกียร์วิ่งไปเยอะๆเลยนะฮะ ถ้ามีเกียร์วิ่งสักสองช่องอ่ะกำลังสวยเลยครับผม วิ่งแรงแซงทางโค้งอะไรประมาณนี้นะ อ่า ปึ๊บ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  คร่าวๆนะครับดูคร่าวๆนิดนึงนะ เกียร์วิ่งสองช่องสองช่องอ่ะ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ด่านตรงนี้เป็นธาตุไฟไงมันเป็นสีแดงมันเป็นธาตุไฟนะครับแล้วก็ใส่ธาตุน้ำไปเยอะๆนั่นเอง ไป เดี๋ยวผมจะเล่นด้วยอัตราทวีคูณสิบนะครับแล้วผมก็แบบว่าสมมุตินะว่าเราไม่อยู่บนหน้าจอเลยนะแบบว่า เราปล่อย เรากดทิ้งไว้แล้วเราไปเลยไปทำธุระไปอะไรก็แล้วแต่ปล่อยเลยครับผมจะประมาณนี้เลยนะผมไม่ได้มานั่งเฝ้าแล้วนะทุกวันนี้อัตราทวีคูณสิบ เล่นได้สามรอบนะครับหกร้อยขนนะฮะ เออเนี่ย นี่ใช่ไหมคูณสิบเราก็กดไปสามรอบนะครับเอาสามรอบพอหกร้อยขน พอเรามีหกร้อยสามสิบเอ็ดใช่ไหมเล่นได้สามรอบนั่นแหละ ปล่อยเลยนะผมปล่อยเลยนะปึ๊บ ไปทำธุระไปทำอย่างอื่นเลย มันจะมีจุดหนึ่งอ่ะที่แบบว่ามันจะมีด่าน มันแบบสตันแล้วแบบตัวเราหยุดอ่ะก็ปล่อยไปเลยครับ ผมไม่มาเฝ้านะไม่มาเฝ้ากดไอทงไอเทมอะไรอย่างงี้นะกดลงกดโล่ไม่ไม่ไม่ทิ้งเลยปล่อยทิ้งเลย ดูนะ ไปทำงงไปทำงานกินคงกินข้าวอาบน้ำเลยปล่อยไว้อย่างเงี้ย แต่อันนี้จะมา เล่นให้ดูนะครับว่า พี่อาร์ตเล่นแบบนี้เลยประมาณนี้ ปล่อยอย่างนี้เลยครับผม ก่อนที่เราจะมาเล่น stage วิ่งเราก็ต้องเอาขนเนี่ยไปเล่น stage พิเศษก่อน stage หลักก่อนจากนั้นค่อยเอาขนมาวิ่งแล้วกัน การบริหารของ การบริหารขนประจำเดือนนี้นะอ่า ไอ้ป้อมเมื่อกี้มัน stun ใช่ไหม ปล่อยเลย <laughs> ชิวๆจะวิ่งได้เท่าไหร่ก็ปล่อยเลย ธาตุน้ำใส่มาเยอะๆ จะหกร้อยเมตรแล้วครับ โอเคพุ่งทะยานแล้วครับ หกร้อยกว่าเมตรแล้ว นี่วิ่งไปลูกวิ่งไป อินุยาชะนี่มันแววตามุ่งมั่นดีนะ เออ เจ็ดร้อยกว่าเมตรแล้วครับ วิ่งไปเลยครับ มาป้อมนี้ป้อมที่แปดร้อยเมตรครับผม ส่วนมากจะมาตายป้อมนี้ครับ ป้อมนี้อึดมากเลยดูดูต่อดูแบบเลือดมันลดช้า เอาตันเลย นี่แหละประมาณนี้ครับผมตายที่แปดร้อยเมตรนะ มีตัวบัฟคะแนนสองตัว เก้าหมื่นหก นะ เกือบแสนอะรอบนึงอะ ไปต่อลูกปล่อยไปต่อ ใครที่มี แบบว่าตัวคูณคะแนนเยอะๆนะ แจ๋วเลยนะครับ เออเปิดได้โคลัมโบเยอะๆอย่างเงี้ยก็มาปั้นล่างนู้นล่างนี้เอาให้มันเยอะๆหลายๆตัวเข้าไว้นะ ถ้าวิ่งไปแปดร้อยเมตรระดับเมื่อกี้แล้วคูณคะแนนเข้าไปหลายๆตัวนะโอ้โหคะแนนพุ่งกระจายเลยนะรอบละแสนกว่าเลยนะครับผม ขนาดผมมีสองตัวยัง เก้าหมื่นหกพัน เลยนะเมื่อกี้ เกือบแสนอยู่นะ วิ่งไปเลยอินุยาชะกระโดดสับก้าวนะ สับหน้าตั้งแล้วแววตามุ่งมั่นมากเลยนะ เนี่ยป้อมนี้มันจะสตันนะครับ ปล่อยเลยสตันยกแมป ชิวๆปล่อยไปเลยฮะ ส่วนมากผมก็ปล่อยบอทอย่างเงี้ยนะปล่อยวิ่งไปที่ร้านอ่ะ แล้วก็ไปขายของ ปล่อยมือถือไปเลย วิ่งได้เท่าไหนเท่านั้น <laughs> ได้กี่เมตรแล้วเนี่ย ป้อมนี้แหกว่า พุ่งทะยานออกไปเอาละ เจ็ดร้อยเมตรถึงว่า รอบนี้ อ่าตายป้อมนี้ครับ ตายป้อมนี้ก็ดี แปดแปดหมื่นกว่า รอบสุดท้ายนะรอบสุดท้าย มาวิ่งให้เพื่อนๆน้องๆหนูๆดูกันคร่าวๆนะครับอ่า วิธีวิ่งก็จะประมาณนี้นะครับใส่ธาตุใส่ธาตุน้ำมาเยอะๆ แล้วก็ตัวบัฟวิ่งเนี่ยก็สำคัญครับ ผมก็จะติดโยมิกับอนูบิสมานะครับพวกที่เป็นธาตุแสงมืดอะไรเงี้ยมีบัฟวิ่งอยู่ใส่ลงมาด้วย เฟี้ยวฟ้าวอยู่นะ ตืบตืบตืบ ขนนกผมอาจจะไม่เยอะนะเพราะผมเป็นคนที่เก็บเลเวลด้วยนะ ก็จะเอาวิ่งได้ประมาณนี้แหละ อินุยาชะนี่มันเท่จริง ทาโร่ทาโร่ก็เท่นะครับทาโร่อ่ะ <laughs> บุลตร้าแมนทาโร่ วิ่งไปลูกวิ่งไป พุ่งทะยานไว้ลูก เอ๊ได้บัฟรองเท้าวิ่งมาวิ่งกันมาเลยเออ แรงๆหน่อยแรงๆหน่อย อีกสิบวิ จอดเปล่า ไม่น่าทันครับ โห monster ตีแรงมากเลยนะ โอเคครับดับที่ป้อมนี้ รอบแรกวิ่งไกลสุดละ แปดร้อยเมตร อ่ะสิ้นสุดแล้วนะครับจบลงแล้วนะครับสามรอบอัตราทวีคูณสิบ สามรอบนะครับ อย่างเท่เลย ตอนนี้ก็ ทำคะแนนไปทั้งหมดสองล้านสี่แสนคะแนนแล้วนะครับอยู่ลำดับที่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ เฟี้ยวอยู่นะ อ่ะดูรางวัลกันสักนิดนึงนะครับ ผมวิ่งขึ้นไปน่าจะเล็งไว้ที่สามล้านคะแนนนี่ก็ชิวๆแล้วครับ สามล้านคะแนนหรืออาจจะสี่ล้านห้าก็ได้นะ อนาคตผมอาจจะเอาสี่ล้านห้าเอาเอาตรงนี้มาอีกสักตัวหนึ่งหรือจะเอาห้าล้านเอากบดำก็ได้นะ เดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวดูอีกทีขนนกอำนวยหรือเปล่านะครับวิ่งไปถึงห้าล้านเลยก็ดีนะฮะ โอ้นี่นี่ครับ top หมื่นติด top หมื่นนะครับ กบดำหนึ่งตัว top หกพันนะครับ กบดำสองตัว top สามพันกบดำสามตัวนะครับ top พันกบดำสี่โอ้โห top ห้าร้อยครับกบดำห้าครับผม ข้างบน top ร้อยเกียร์นะครับเกียร์วิ่งกระจุยกระจายเลยนะ top ร้อยนี่การแข่งขันก็ค่อนข้างสูงนะครับผม ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ อยากได้ลำดับที่เท่าไหร่ก็วิ่งล่าเอานะวิ่งวิ่งตะลุยกันนะครับผม ส่วนผมก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ top หมื่นพอ อ่า ดูสิดูสินี่ครับผม รอเราเอาการเอาเรื่องอยู่นะ เงินก็ค่อยๆเก็บนะครับเราฟาร์มมาก็ฟาร์มประมาณนั้นแหละ ที่ผมบอกให้นะ แล้วก็ พันล้านเมื่อไหร่ แล้วเดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เงินก็มีแค่ร้อยล้านนะครับ ยังไม่สามารถอัพช่องไหนได้เลยนะครับค่าอัปเกรดค่อนข้างสูงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดล้าน หนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านอันนี้นะ เดี๋ยวรอเก็บตังค์ครบพันล้านก่อน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย